สวัสดีครับ วันนี้พามาชมวิถีชีวิตชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินครับ ทำนาหยอดครับ นาหยอดโดยใช้เครื่องหยอดรถไถเดินตามนะครับ แต่ก่อนก็ใช้รถไถใหญ่ซึ่งเป็นแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ แต่ว่าต้นทุนมันสูงนะครับ ก็เลยมีเครื่องหยอดสำหรับรถไถเดินตาม แล้วก็มาหยอดดู แต่ก่อนหยอด เราก็ต้องทำการไถแล้วก็คาดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ นะครับ ตามเลยครับ โน่นกำลัง ตัวนี้ไถเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังคาดนะครับ การคาดก็คือการเกลี่ยดินให้ดินมันแตกนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันต่ำแล้วก็เกลี่ยลงไปใส่ ตัวนี้ก็ยังนะครับ ตัวนี้ไถไปแล้ว แต่ว่าฝนตกมา น้ำท่วม น้ำเยอะ ยังเหนียว หยอดไม่ได้ครับ ครับ ใช้รถไถเดินตาม ประหยัดต้นทุนครับ อันนี้กำลังคาดนะครับ การทำนาทุกวันนี้ก็สบายขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะมีเรื่องไม่ได้ตกกล้า ไม่ได้ดำนะครับ ก็ใช้วิธีการหยอดหรือหว่านนะครับ หลังจากนั้นถ้าเวลาเกี่ยวก็ใช้รถเกี่ยว รถเกี่ยวที่มีนวดเข้าในตัวนะครับ ก็จะสบายครับ ออกมาเป็นเมล็ดเลย แล้วพวกโรงสีเขาก็รับซื้อข้าวสดด้วยนะครับ ข้าวสดก็คือข้าวไม่ได้ตาก เกี่ยวเสร็จแล้วก็ไปขายเลยนะครับ ทุกวันนี้ทำนาไม่ปราณีตเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนต้องมาดำ ต้องมาไถ ต้องมาคาด ต้องเป็นน้ำตมนะครับ วันนี้เรามีพรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์ครับ ไถคาด แล้วก็จะหยอดนะครับ หลังจากคาดเสร็จ ข้างบนนี้หยอดเสร็จแล้วนะครับ โดยใช้รถไถ รถไถใหญ่นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ ช่วงนั้นมันน้ำท่วมนะครับ น้ำเยอะก็เลยต้องปล่อยให้แห้งก่อน แล้วก็หยอดทีหลังนะครับ หยอดตรงตอนน้ำมันแห้ง แล้วก็เวลาคาดมันจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ เหลือสองแปลงนะครับ แปลงนี้กับแปลงโน้นนะครับ กำลังลงไปโน้น มาแล้วครับ เครื่องหยอด บรรจุข้าวครับ บรรจุข้าว ไปครับ บรรจุเสร็จแล้วก็ตามไปหยอดครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการหยอดก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับ ถอยเข้ามุม แล้วก็ไปครับ เราจะต้องเปิดให้ข้าวมันหมุนก่อนนะครับ จะมีสลักหมุน นี่ครับ ไปรอบหนึ่งก็จะได้สี่ร่อง สี่แถวนะครับ เดี๋ยวขากลับมาเรามาดูว่ามันมีกลไกยังไงนะครับ ในไอตัวหยอดข้าวนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ จะหยอดตรงไหนก่อนก็ได้ หยอดเก็บมุม เก็บคันแทนา หรือหยอดตรงกลางได้หมดนะครับ แล้วแต่เราจะหยอด หลายๆ แถวแล้วนะครับ แป๊บเดียวเสร็จครับ ไอตัวลูกกลิ้งมันหมุนข้างล่างมันก็จะเป็นตัวปั่น ปั่นในข้าวลงนะครับ จะมีตัวหมุนอยู่ข้างใน แล้วข้าวมันก็จะหยดลงตามท่อ พอหยดลงตามท่อมันจะมีตัวกรีดร่องแล้วก็ถมไปในตัวครับ ป้องกันนก ป้องกันหนูมากินนะครับ ใส่แบบนี้ก็ง่ายดีนะครับ หยอดเร็วดี แต่ว่าต้องอยู่ใกล้ระบบชลประทานนะครับ ถ้าน้ำท่วมได้ก็จะดี เพราะว่าถ้าน้ำไม่ท่วมก็หญ้าจะขึ้น ต้องจัดการเกี่ยวกับหญ้าธรรมชาติด้วยนะครับ ข้าวถึงจะงาม ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยครับ ดีกว่าจะมาตกกล้าแล้วก็มาดำอยู่นี่ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ